เวลาเราพูดเนี่ยเสียงไม่โอเค เสียงมันไม่คม แต่ถ้าเกิดเรามีไมค์พอเราเสียบไมค์เข้ามาเนี่ยเสียงที่เราพูดนะครับคือโอเคมากไฟมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องของการไลฟ์สดนะครับ EP ที่แล้วนะครับที่ไลฟ์สดยังไงให้เสียงคมชัดนะครับแต่มาใน EP นี้นะครับจะเป็นการไลฟ์สดให้ทั้งภาพสวยแล้วก็เสียงคมชัดนะครับจาก EP ที่แล้วมันเป็นแบบเลเวลเริ่มต้นนะครับส่วนคลิปนี้เป็นคนที่ทำมาได้สักพักแล้วอยากพัฒนาการไลฟ์สดของตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นแน่ๆเลยครับวันนี้เราจะมีอุปกรณ์ในการทำไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เราจะใช้กันใน EP นี้นะครับตัวหลักเลยก็คือสมาร์ทโฟนของเราเปิดกล้องเปิดแอปใช้งานได้เลยแต่ว่าเราจะมีปัจจัยทำให้การไลฟ์ของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างแรกเลยคือเรื่องเสียงนะครับจาก EP ที่แล้วที่เป็นเสียงแบบใช้ไมค์สายนะครับมาถึง EP นี้เราจะมีไมค์ตัวนี้ครับไมค์ไร้สายนะครับแต่ว่าตัวรับสัญญาณของเขาเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบของสมาร์ทโฟนแทนนะครับของ Blink 500 ตัวนี้นะครับเขามีทั้งแบบ Lightning ที่ต่อกับ iPhone แล้วก็ Type C ที่ต่อกับ Android หรือโทรศัพท์รุ่นไหนก็ได้ที่เป็น Type C นะครับตัวนี้ต่อเข้ากับมือถือแบบนี้จบเลยไม่ต้องต่อสายอะไรให้มันยุ่งยากนะครับก็คือใช้ได้เลยแล้วก็เอาตัวส่งสัญญาณนะครับที่ติดกับพิธีกรพูดนะครับหรือว่าคนที่ไลฟ์ขายสินค้าต่างๆเนี่ยสามารถนี่ปุ๊บเปิดใช้ได้เลยง่ายๆนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้นไม่ยุ่งยากกับคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นแถมตัวนี้ในชุดนะครับที่เขาให้มามันจะมีสาย lavalier micro ด้วยถ้าเกิดเราไม่อยากโชว์ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาสาย lavalier micro เนี่ยเสียบกับตัวส่งสัญญาณแบบนี้นะครับแล้วก็ลากสายขึ้นมาเหมือน wireless รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับผ่านไปกับอุปกรณ์ชิ้นที่1นะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือขาตั้งกล้องครับก็ยังคงเป็นเหมือน EP ที่แล้วนะครับของ iPhoto ที่สามารถปรับ แนวตั้งแนวนอนได้แบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวล็อกสมาร์ทโฟนมาให้เราด้วยขาตัวนี้คือมันสามารถที่จะยืดได้ยาวเราสามารถตั้งกับพื้นหรือว่าตั้งส่วนไหนก็ได้ไม่ต้องพึ่งโต๊ะหรือว่าอะไรเลยตั้งกับพื้นแล้วก็ยืดขึ้นมาครับให้ได้ระดับผ่านไปกับชิ้นที่2นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือไฟนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายแต่คุณภาพแสงเนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงตัวนี้ไฟ ring light นะครับที่ใช้กันเยอะมากๆสำหรับ Beauty Blogger หรือว่าไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะใช้ ring light กันเยอะมากแต่มีบางไลฟ์จัดแสงแบบสวยงามเลยทำให้การไลฟ์ของเราเนี่ยดูดีขึ้นนี่ตัวนี้ครับไม่แพงมากครับตัวนี้ก็คือตัว HC 1000B Mark II นะไฟต่อเนื่องนะของ Nicefoto ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,600 บาท ตัวนี้เสียบไฟตรงแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดซื้อพวก softbox ของ iPhoto เนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบกันด้วยว่าไฟที่เป็นไฟสตูดิโอแล้วใส่ softbox กับไฟที่มันเป็น ring light เนี่ยมันจะโอเคกว่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่งบประมาณในการจัดสรรมา แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วตัวเนี้ยขายอยู่ตาม Lazada Shopee หรือว่าร้านค้าที่ขายไฟ ring light ตัวนี้นะครับของ Viltrox ตัวนี้มันอยู่ที่ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทเนี่ยเพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะได้ไฟสตูดิโอแบบนี้บวกกับ softbox หรือว่าร่มก็ได้นะครับ วันนี้ผมมีร่มมาให้ดูด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองในการทำไลฟ์สดกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เรามาเริ่มเซตกันเลยนะปึ๊บเริ่มจากตัวขาตั้งกล้องก่อนเนี่ยเราตั้งกับพื้นได้เลย แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับความสูงได้ตามใจชอบนะครับหนีบสมาร์ทโฟนของเราเข้าไปครับไมค์ไร้สายนะครับ Blink 500 ที่มันเป็นชุด B3 ตัวนี้เราก็แค่เสียบเข้าไปกับตัวสมาร์ทโฟนของเรา ตัวรับสัญญาณตัวนี้คือไม่ต้องชาร์จแบตใดๆทั้งสิ้นเลย แค่เราเสียบเข้าไปกับตัวสมาร์ทโฟนของเรา เดี๋ยวเขาติดเองครับ กับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ติดอยู่กับคนพูดนะครับ เป็นตัวส่งเหน็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถที่จะปรับลดเพิ่มเสียงได้เลย แล้วก็แสงนะครับ เดี๋ยวแสงแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบไฟ ring light นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อ ring light เนี่ย 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาทนี่บวกกับขาตั้งอีก 500ถึง800 นะครับ ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ขนาดนะครับ ก็รวมๆกันแล้วประมาณ 3,000 กว่าถึง 4,000 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไฟหลักของเราก่อนครับปึ๊บปึ๊บไฟน้ำเงิน คืออันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไลฟ์แบบใช้ไฟ ring light ดวงเดียวนะครับว่ามันเป็นแบบไหน โอเค เราได้มุมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วผมจะเริ่มทำการถ่ายทอดสดปึ๊บโอเค ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวไมค์ Saramonic นะครับของ Blink ชุด B3 นะครับ เซตแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟ ring light แบบนี้นะครับ ดวงเดียว 3,000 กว่าบาทบวกขาเนี่ยก็ประมาณ 4,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนกลางวันนะครับ คือภาพวิดีโอที่เราไลฟ์สดเนี่ยใช้แสงของหน้าต่างนะครับไอตัวนั้นก็จะช่วยได้ คือเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไฟเลย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเรื่องเวลาในการถ่ายนะครับในการไลฟ์วันไหนที่มีเมฆเยอะฝนตกนะครับแสงไม่เข้าหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำไลฟ์ไม่ได้ คือทำได้ก็ไม่สวย แสงมันจะมืดๆนะครับ แต่การที่เรามีไฟสตูดิโอเนี่ยเราสามารถที่ทำการไลฟ์ได้ตลอดเวลาเลยนะ 24 ชั่วโมงเลย เซตนี้เป็นเซตของตัวขาตั้งกล้องของ iPhoto นะครับ แล้วก็เป็นไมค์ไร้สายนะครับ ไมค์ wireless ของ Blink 500 ชุด B3 นะครับที่ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน แล้วก็จะเป็นไฟ ring light นะครับของ Viltrox ก็คือดวงเดียวเลยโดดๆเลยนะครับ ก็จะได้การไลฟ์แบบประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับฉากพื้นหลังของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้าเกิดฉากพื้นหลังของเพื่อนๆเนี่ยเป็นสีขาวนะ มันก็จะดูสว่างกว่านี้นิดนึง ผมเป็นแบบแนว dark นิดนึง มันก็เลยเป็นสีดำพอสีดำเนี่ยมันก็จะดูมืดๆทึมๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเซตที่ 2 กันนะครับ ที่เป็นไฟของ HC 1000B นะครับ 5,600 บาทนะครับถ้าเกิดซื้อ soft ของเขาด้วย 3 แบบนะครับก็คือร่มใช้ร่มที่เสียบเข้าไปตัวนั้นก็500 บาทนะครับส่วน softbox ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยประมาณ1,000 กว่าบาท ส่วนตัวที่มันเป็นแบบวงกลมนะครับตัวนั้นก็จะราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราลองเซตชุดที่ 2 กันนะครับว่าการไลฟ์ของเราเนี่ยจะดีขึ้นไหมนะครับโอเคเดี๋ยวเซตที่2นะครับเราจะใช้ขาตั้งกล้องตัวเดิม แล้วก็เราจะเปลี่ยนแค่ไฟนะครับไมค์ยังใช้ตัวเดิมอยู่ก็คือ Saramonic Blink 500 ไฟดวงนี้นะครับที่ผมบอกไฟสตูดิโอเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แสงธรรมชาติเนี่ยมันมีข้อกำหนดเรื่องเวลานะครับแต่ถ้าเกิดเรามีไฟสตูดิโอเราสามารถที่จะทำไลฟ์ได้ตลอดเวลาเลยไม่ง้อแสงนะครับ 5,600 บาทนะครับก็น้ำหนักไม่เยอะมากก็ตัวเนี่ยไม่ใหญ่มากแต่วิธีการติดตั้งนะครับเราก็ใช้แค่ขาตั้งไฟใช่ไหมเราเสียบเข้าไปเราได้แล้วแล้วก็ตัวนี้มันสามารถที่จะปรับทิศทางได้แบบนี้ไม่ยากนะครับมันจะมีจานไฟแบบนี้มาให้นะครับเราจะเอาจานไฟอันนี้ออกแล้วเราซื้อตัวนี้ครับอันนี้เป็นร่มนะครับราคา500 บาทเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ร่มซอฟแสงแล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราก็กาง แบบนี้เหมือนกางร่มเลยแต่ว่าเราจะไปเสียบนะครับตรงหน้าไฟ HC นะครับ HC 1000B เพราะว่าตัวไฟของ HC 1000B เนี่ยมันสามารถที่จะใส่ร่มสตูดิโอเข้าไปได้นะครับเขามีช่องมาโดยเฉพาะเลยเราก็สอดเข้าไปที่ตัวช่องเสียบร่มนะครับแบบนี้โอเคตอนนี้ผมก็เสียบเข้าไปแล้วผมจะให้มันอยู่ระดับประมาณนี้ รับรองได้ครับว่าแสงสวยและนุ่มกว่าตัวไฟ ring light แน่นอนด้วยงบประมาณที่เพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวนะครับเราสามารถที่จะปรับลดเพิ่มแสงได้ดูเซตที่2กัน ผมจะเริ่มทำการถ่ายทอดสดนะครับในเซตที่2ด้วยไฟของ Nicefoto HC 1000B นะครับคือแสงที่เห็นเนี่ยคือดีกว่าเดิมเยอะเลยนุ่มเลยนะครับคือใช้ได้เลยครับเรื่องเสียงยังเป็นชุดเดิมก็คือตัวไมค์ Saramonic Blink 500 นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ตัว Blink 500 นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะแถมไมค์สายนะครับหรือว่าไมค์หนีบปกเนี่ยมาให้เราด้วย นะเราสามารถที่จะเสียบ แบบนี้ปึ้ง แล้วเราก็ เอามาหนีบนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปเหน็บได้นะครับแต่ว่าข้อเสียเนี่ยของตัว Blink 500 เขาก็มีอยู่นิดนึงก็คือถ้าเกิดตัวรับสัญญาณกับตัวส่งสัญญาณเนี่ยไม่เห็นกันนะครับคือผมไปเหน็บไว้ด้านหลังเงี้ยแล้วตัวนี้อยู่ตรงนี้เวลาเราเดินออกมาสักนิดนึงนะครับมันอาจจะสัญญาณขาดขาดหายหายนะแล้วยิ่งเป็นตัวที่เสียบกับสมาร์ทโฟนเองด้วยนะครับสัญญาณที่เขารับส่งกันเนี่ยมันจะใกล้กว่าตัวที่เสียบกับกล้อง mirrorless หรือว่า DSLR นะครับตัวนั้นน่ะจะรับสัญญาณได้ดีกว่าตัวที่เสียบกับสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูวิธีการใช้งานของเราก่อนว่าเราไลฟ์สดเพื่อขายสินค้าอยู่ระยะใกล้กับกล้องแค่นี้นะครับก็ไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้ทุกตัวเลยตัวเสียบไมโครโฟนของสมาร์ทโฟนแบบนี้ก็ได้เสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บคือมันไม่ยุ่งยากครับแต่ถ้าเกิดเราไป ตามงานแสดงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าผู้คนเยอะนะครับสัญญาณรบกวนก็จะเข้ามาเยอะเหมือนกันบางจังหวะนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงสำคัญเสียงมันก็อาจจะขาดขาดหายหายได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไลฟ์สดอยู่ที่บ้านไม่มีปัญหาครับสามารถที่จะใช้ตัว Blink 500 Set B3 ได้นะครับสำหรับเสียบสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะเลย ตัวไฟของ HC 1000B นะครับเป็นไฟต่อเนื่องไฟสตูดิโอนะครับบวกกับร่มตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 6,100 บาท ดวงเดียวคืออยู่เนี่ยผมใช้ดวงเดียวนะครับใช้ร่มแสงมันจะได้กระจายทั่วๆกันนะครับคือผมไม่ได้เน้น cinematic หรือว่าเน้นเล่นแสงทิศทางเยอะแยะมากมายนะครับคือขอให้มีไฟแล้วก็ให้แสงสว่างนะครับเพราะว่าเราจะไลฟ์สดเราไม่ได้ถ่ายหนังคิดดูถ้าเกิดมันไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟตัว HC 1000B ตัวนี้ดู นี่ครับ อันนี้คือไม่มีไฟ พอไม่มีไฟนะครับ ตัวกล้องของเราเนี่ยก็เริ่มจะทำการคำนวณค่าแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไลฟ์ผ่านตัว OBS ไม่ได้ต่อกล้องใหญ่กล้อง mirrorless กล้อง DSLR นะครับ เราใช้สมาร์ทโฟน ถ่ายทอดสดผ่านตัวแอปเนี่ย แน่นอนเลยครับว่าก็จะไม่สามารถตั้งค่ากล้องอะไรได้เลย ถ้าเกิดแสงน้อยตัวกล้องของสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็จะดันพวก ISO ขึ้นไปเอง พอไม่มีไฟครับก็คือภาพเละแบบนี้เลยเป็นวุ้นเลย แค่มองเห็นรูปร่างหน้าตานะครับ แต่ว่ามันจะไม่เห็นรายละเอียดเยอะแยะมากมายเนี่ยอย่างดูตรงนี้เส้นผมดูเส้นผมของผมนะ คือมันไม่เห็นเลย มันไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยเนี่ย แต่ถ้าเกิดมีไฟ แล้วก็ตอนที่เราไลฟ์สดเนี่ยเราสามารถแตะตรงหน้าจอได้เพื่อปรับลดเพิ่มแสงนะครับ เราทำได้แค่นี้เนี่ย อย่างเนี้ยมันมืดใช่ไหมพอผมปรับปุ๊บกดไปตรงที่มืดนะครับ คลิปของเรามันก็จะสว่างโพดเลยอ่ะถ้าเกิดผมแปะมาที่หน้าที่มันสว่างไป ปุ๊บมันก็จะกลับมาแสงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาพวิดีโอเนี่ยจะสวยขึ้นเห็นไหมคราวนี้เราเห็นเส้นผมต่างๆแล้วเนี่ยแบบนี้เราเห็นเส้นผมเห็นรายละเอียดต่างๆ แล้วถ้าเกิดเราขายสินค้านี่นะครับคือ Saramonic Blink 500 เนี่ยเราเห็นรายละเอียดแล้วว่าตัวสินค้าเนี่ยมันรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟเมื่อกี้คือถ้าเกิดผมโชว์ตัวนี้ขึ้นมาไม่เห็นรายละเอียดแน่นอนนะครับ แล้วก็คนดูก็จะไม่อยากดูคลิปไลฟ์สดของเราแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนะครับการไลฟ์สดให้ดีนะครับปัจจัยที่1เลยนะครับ คือเสียงเนี่ยต้องโอเคต้องฟังแล้วได้ยินชัดเจนนะครับ ลองฟังดูนะถ้าเกิดผมไม่ได้เสียบไมค์นี่ อันนี้คือเสียงนะครับที่มาจากตัวสมาร์ทโฟนเลย ไม่มีเสียบไมค์นะครับ เพราะว่าผมดึงตัวรับสัญญาณของ Blink 500 ออกแล้ว เสียงที่ได้ยินก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันได้ยินแหละ แต่เสียงมันไม่โอเค เสียงมันไม่คมนะครับ ฟังบางจังหวะมันก็อาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดเรามีไมค์เข้ามาปุ๊บ เห็นไหมพอเราเสียบไมค์เข้ามาเนี่ยเสียงที่เราพูดนะครับคือโอเคมากๆ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนเสริมขึ้นมาก็คือไฟมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเซตอุปกรณ์นี้ที่ผมบอกนี้ถือว่าโอเคมากๆสำหรับคนที่ทำไลฟ์สดนะครับเพื่อขายสินค้าสอนหนังสือพูดคุยสอนเทคนิคต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้อุปกรณ์เซตนี้ที่ผมบอกได้เลย ก็จะได้คลิปมาที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาพแล้วนะครับไลฟ์สดยังไงให้ภาพคมเสียงชัดแสงสวยมาครบแน่ใน EP หน้า EP สุดท้ายเกี่ยวกับการเซตสตูดิโอไลฟ์สดนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราชาวเทพแกดเจ็ตด้วยนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปิดการไลฟ์สด